มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับของรายการช่วง Green Business บริบทใหม่ธุรกิจสีเขียวสู่ความยั่งยืนนะครับในอนาคตนะครับสถาบันการเงินจะมีการออกสินเชื่อที่เป็นสีเขียวมากยิ่งขึ้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นสร้างความยั่งยืนมากยิ่งขึ้นจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวลองไปติดตามดูครับ
เชิญค่ะ
ปัจจุบันหลายประเทศทั่วโลกกำลังเรียกร้องให้ทุกภาคส่วนร่วมรับผิดชอบต่อวิกฤตภาวะโลกร้อน ในขณะเดียวกัน Sustainable Finance ก็อาจเป็นหนึ่งในแนวทางที่จะเข้ามาช่วยให้ธุรกิจและองค์กรทุกขนาด สามารถฟื้นตัวได้ท่ามกลางอุปสรรค และความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทั่วโลก ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญในการพัฒนา Sustainable Finance โดยกำหนดทิศทางการดำเนินงานที่สำคัญ เพื่อสนับสนุนบทบาทของภาคการเงิน ให้สามารถตอบโจทย์ภาคส่วนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยระบุแนวทางขับเคลื่อนสำคัญ 5 ข้อ 1. กำหนดให้สถาบันการเงินต้องออกผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินด้านสิ่งแวดล้อม ที่ตอบโจทย์ความต้องการของธุรกิจ 2. มีการจำแนกกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้ชัดเจน เพื่อจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่า Taxonomy 3. สร้างฐานข้อมูลที่เป็นระบบและเข้าถึงได้ มีมาตรฐานในการเปิดเผยข้อมูลของสถาบันการเงิน 4. โครงสร้างแรงจูงใจ ส่งเสริมการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม และ 5. ต้องเสริมองค์ความรู้และทักษะของบุคลากรในภาคการเงิน สิ่งสำคัญที่จะตอบโจทย์ได้คือ การพัฒนาต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพราะบางธุรกิจอาจต้องมีการเปลี่ยนผ่าน ปรับตัวเพื่อให้มีการดำเนินการอย่างคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และในระหว่างกระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้ อาจต้องใช้เงินทุนอย่างมาก ดังนั้นต้องดูความเหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดเป็นภาระกับภาคธุรกิจจนเกินไป ขณะที่ภาคธุรกิจ SME และอุตสาหกรรมต่างๆ ในโลกยุคใหม่ ต่างต้องปรับตัวและตระหนักในการวางกลยุทธ์โมเดลธุรกิจ ปรับเปลี่ยนองค์กรเป็นธุรกิจสีเขียว ที่เน้นการลงทุนแบบยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ปัจจุบันหลายธนาคารได้ออกสินเชื่อสีเขียวหลายประเภท เช่นสินเชื่อบ้านเขียว สินเชื่อเพื่อการติดตั้งหลังคาโซลาร์รูฟ EV Charger สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจหรือ SME ที่ต้องการสร้างหมู่บ้านที่เป็นบ้านรักโลก บ้านประหยัดพลังงาน สินเชื่อรถยนต์พลังงานสะอาดในอัตราดอกเบี้ยพิเศษ และสินเชื่อรักโลก กระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทยรวมถึง SME ยกระดับธุรกิจให้พร้อมเข้ามาตรฐานสิ่งแวดล้อม Thailand Taxonomy ขับเคลื่อนการค้าไทยให้แข่งขันได้อย่างยั่งยืน ซึ่งตัวอย่างสินเชื่อที่กล่าวมานี้ล้วนแล้วแต่เป็นสินเชื่อสีเขียวที่สนับสนุนให้ธุรกิจเติบโต ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อม และยังสามารถนำเงินทุนนั้นไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการผลิต ให้ได้มาตรฐานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนนำไปปรับปรุงคุณภาพชีวิตของพนักงาน ให้ได้มาตรฐานและขยายธุรกิจได้อีกทางหนึ่ง หัวใจขับเคลื่อนที่ทำให้เศรษฐกิจเดินไปข้างหน้า คือภาคการเงินที่เป็นตัวกลางในการจัดสรรเงินทุนในระบบ ดังนั้นเพื่อผลักดันความยั่งยืนให้เกิดขึ้นจริง เราจึงต้องทำความเข้าใจและพัฒนาการเงินเพื่อความยั่งยืน หรือ Sustainable Finance เพราะในท้ายที่สุด นี่คือปัจจัยที่จะช่วยให้โลกธุรกิจเดินหน้าต่อไปได้ ซึ่งจะส่งผลต่อมาสู่ความเป็นอยู่ที่ดีของเราทุกคน
ซึ่งบริการด้านสินเชื่อสีเขียวนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนั้นมีหลากหลายธนาคารเลยค่ะ ที่ทางด้านของประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการธุรกิจนั้นสามารถที่จะเลือกใช้บริการได้นะคะ